ว่าตอนนั้นอ่ะมึงอ่ะโลภหรือเปล่าไอ้กูไอ้แก๊งนั้นโลภหรือเปล่า แต่ว่ากูว่าหน้างานอ่ะดีที่สุด ถ้ารู้สึกว่าตอนนั้นเราได้เงินน้อยอ่ะกูว่าก็ต้องก็ต้องก็ต้องเอาไว้ก่อนถูกป่ะสมมติถ้ามันมันมันตีสู้ธนาคารไม่ได้เลยอ่ะ ไม่ได้หลังๆยังไงก็ต้องเอาบ้านหลังเล็กไว้ก่อน อืม
อะไรผมโพสเล่นๆผมก็อันนี้ผมจะดูไงผมจะลองใจไง ลองใจเนี่ยเห็นปะก็ได้รู้เนี่ยใครด่าเราใครซ้ำเรา
ขายรถเรา ขาย
ขาย
ไม่มีตังค์จะแดกละ
โอ้โหมันแรงจัดเลยนะ
เนี่ยไอวาไอวาเลนอีกหนึ่งอะ พี่เปาหนึ่งอะ
กูพูดตามพี่เปาเฉย
เอาผมล้มแล้วเอาผมนอนแล้วเอาซ้ำดิ
มึงมึงฟังกูนะกูเดี๋ยวพวกสเต็ปโหดเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมากูฝาก
แข่งบอลกูเป็น
อาตู้คอนโดไล่กลับมาอยู่รอแป๊บนึง
ที่มีแต่พ่อค้า
โอ้โหรันทดจัด
ขายอะไรได้ก็ขายอ่ะ
เออล้มแล้ว
ผมแค่จะลองใจพี่เขือผมไม่คิดว่ามันจะเป็นขนาดนี้
ล่าสุดจะขายกันเองแล้วมั้งเนี่ย
อะไรครับนามสกุลมีคนเดียวไม่อยากคุย
เอ้า หมากูได้ไงเนี่ย ปอนนี่ใช่คนที่เป็น
เงินไปไหนหมดเงินก็ให้หี ให้พ่อให้แม่ครับ จะต้องให้หีก่อนพ่อกับแม่ กูอยากรู้ว่าใครซ้ำเติมกูกูมีแกงแกงสับปะรด แม่ทำมา กูอยากรู้ว่าใครล้มกูล้มแล้วใครจะซ้ำกูแค่นั้นเอง คนบ้านพ่อมึงจะแดกข้าวกับซอสหรอ นี่ กูอยากลองใจว่ามึงดูเป็นงั้นนะ กูล้มแล้วซ้ำกูเลย ขอบคุณครับ ดูกูกินข้าว เผ็ดชิบหายแม่งทำอย่างเผ็ดแม่ ฟอร์มจะแดกกับซอสนั่นแหละจะเดินไปเจอแกง ไม้ตอนแรกก็จะกินกับซอสเลยครับมันมีแกงอยู่แล้ว เสียโป้เคยกล่าวไว้ว่าไม่หมดก็เหลือน้อย มึงสับปะรดไหม
เอฟเวอร์ตันหรือคริสตัลพาเลซ
อย่าไปยุ่งครับ ถ้าไปยุ่งน้องจะได้เป็นเหมือนพี่
มีสิวแก้มข้างซ้ายด้วยเหรอ
เห็นไหม ไม่ต้องถามไอ้คิตตันแอตตันพาเลทอะไรอะ น้องกดไปแทงปุ๊บน้องแดกอย่างพี่ปั๊บเลย
ครับพี่
ข้าวห้าบาท ซอสสิบบาท <laughs> อร่อยจัด โปรตีนสูง
แล้วพี่ถามผมทำไมผมไม่เคย เออแต่เขาบอกว่าถ้า
ขอกินด้วยดิ
มาแดกว่ะ กินไม่หมดหรอกครับเออ <coughs> เฮ้ย
สไลด์ล้างจาน
มึงส่งมาเพื่ออะไรเนี่ย ฮะ
กินน้ำมันปะ
ลุยกะหรี่ พ่อแม่ไม่เคยสั่งสอนลูกครับส่งมาอย่างเงี้ย แดกลำพ่อมึงเหรอเอ้า ยังไม่เอาออกอีก สักวันเอาหมูมาล่อเล่นอ่ะเดี๋ยวมันจะเป็นหมูเอง มันเอาหมูมาล่อเล่นไง เดี๋ยวสักวันเดี๋ยว
ไปลูกสาวไปลูก
มึงตายไปมึงจะเป็นหมูอ่ะ มึงจะเป็นหมูแล้วมึงแล้วมึงก็จะมาเป็นอย่างเงี้ย เอาหมูมาล่อเล่น เนาะ แล้วแต่นะไอ้เหี้ยมึงตายไปมึงจะเป็นหมู
ไม่เป็นหรอก
ไปมีปัญหากับฮิโรชิอีกแล้วเพื่อน มันตีกันไม่ได้ใช่ไหม
อะไรวะตีอะไรกันตีไม่ได้
มีปัญหากันกับฮิโรชิไปเล่นซ้อมกันมาตอนแรกก็แพ้มันประมาณหกเจ็ดครั้งอะติดต่อกัน พอแก้กันได้ประมาณหกเจ็ดรอบนี่แก้ยาว ไอ้ฟ้าก็บอกว่าคนในแก๊งพี่บัฟอะ
อะไรบักวะ
บัฟบัฟ
บับบับบับ
อืม มันมันมัน
คุยกันคุยกันเข้าใจแล้วนี่ใช่ไหม
อืมถ้ามันตีมันตีกันไม่ได้ถูกไหมมันเป็น training เนาะ
ใช่เรียกเรียกไอ้ฟ้ามาดิเรียกไอ้ฟ้ามาดิมาคุยกับมึง
ไม่คุยหรอก
เพื่อนกูถามเลยดิไอ
อืม
ไอชิงบ้านอ่ะ
ว่า
อันนี้มันก็เออมันอันนี้กูอธิบายไปแล้วแหละเอาแค่เบื้องต้นละ สมมติถ้าบ้านทุกทุกหลังราคาไม่เท่ากันเนี่ย แล้วตอนนั้นนะมึงเก็บเงินได้สี่สิบล้านแล้วแล้วบ้านหลังหนึ่งมันสี่สิบล้านก็คือหลังเลเวลสองจุดศูนย์ มึงจะซื้อไหมหรือมึงจะเก็บเพิ่มไปซื้อหลังอื่น
เก็บเพิ่ม กูว่ากูต้องได้
หยาบอยู่นะลงเยอะนะแล้วบ้านมีสี่หลังกูกลัวไม่ได้เว้ยอันเนี้ย พวกมึงต้องคิดกันดีๆนะเว้ย
ไม่ได้ไปชิงได้ปะ
ก็ได้แหละมันก็ต้องอีกรอบนึงอ่ะ
ต้องได้ต้องได้ต้องได้
อืม เพราะว่ามันมันมันเล่นกับความโลภไง
โอ้เพื่อน แล้วแล้วมันไอ้บ้านไอ้นั่นสี่จุดศูนย์นะมันใครเข้าใจ ไอ้แก๊งเล็กมันได้ไปหมดแล้วถูกไหม
จะเหลือแต่แก๊งใหญ่ที่ตีกัน
อืม
ตามเอาตามใจที่เราอยากได้ก็คือไม่มีใครไปเอาอันนั้นหรอกนอกจากจะเป็นแก๊งสมมุติถ้า ไอ้นี้เนาะสมมติถ้าเป็นไอ้ไอ้ไม่ใช่สาวบางโพสมมติถ้าสาวบางโพลงลงอ่ะยังไงไอ้สาวบางโพเนี่ยมันก็ต้องไปเอาบ้านหลังนั้นนึกออกไหมมันไม่มานั่ง
เห็นครับสองร้อยเห็นเห็นขอบคุณครับเห็นแล้ว
เอากับพวกมึงหรอก
อืมมันมันได้แล้วมันมันไปหยอดเลยใช่ปะไปใส่เลยอะซื้อเลยอะ
ไปซื้อเลยไปซื้อเลยอืม
สองร้อยล้านอะ
ไม่ได้อะดิกูกลัวปวดหัวอยู่ไอ้เหี้ย
เอ้ยไม่ใช่ยี่สิบล้านหยาบอยู่เนาะ
ใช่อันนี้อันนี้
บ้านหลังนั้นแปดสิบล้านยังไปหยอดซื้ออีกแปดสิบเอ็มโอ้โห
เหลือแต่พวกที่อยากได้กันอ่ะก็แพงหน่อยแต่ว่า ก็ต้องวัด วัดทิกวัดแผนวัดฝีมือกันแล้ว ไหวมึงไหว มีหมึกมีอะไรได้อยู่มันวางแผนแบบ บ่อยก๊อตอยู่บ่อยก๊อตให้เข้าไปช่วยมึงเข้ามาช่วยมึงอยู่เนี่ยสล็อตว่างให้มาสักอันไหม ว่ามันน่าจะช่วยได้เยอะอยู่นะ
วางวางให้มันมาช่วยก่อนก็ได้ค่อยออก เผื่อก่อนเข้ามาก่อนก็ได้
ใช่ใช่ใช่ แล้วถ้า ไอธนาคารเนี่ยที่เรางัดกันเนี่ยไอธนาคารเนี่ยเห็นหน้าหน้าแลนด์เราปะ
อืม
แล้วถ้ามัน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 ขึ้นพร้อมกันถูกไหมแต่ว่าเงินมันไม่เท่ากัน
คือยังไงวะเพื่อน
ก็มันจะขึ้นอ่ะมันอ่ะสมมติธนาคารนี้สิบล้านอีกอันนึงเจ็ดล้านอีกอันนึงสองล้านมึงจะไปอันไหน
สองล้านเจ็ดล้านสิบล้านก็ต้องก็ต้องก็ต้องไปเจ็ดไม่ก็สิบอ่ะจะไปสองล้านมันมันมันก็มีคนไปแหละเราไม่เอาไปเสียเวลาหรอก
นี่กูแค่อยากอาทิตย์เอ้ยอยากรู้ความคิด
อาจแต่แต่ว่าอาจจะไปเล่นสองล้านเอาสองล้านก่อน ดูก่อนนะ ถ้าแบบมีคนไปสิบล้านเยอะ
มันคือความโลภหมดเลยนะอันเนี้ยมันคือความโลภตั้งแต่ตั้งแต่ธนาคารแล้วนะ
ใช่ ถ้ามันมีสิบล้านอ่ะก็ปล่อยไปก่อนให้มันเล่นกันไปก่อนมาเอาสองล้านก่อน มาชิงเอาสองล้านก่อนอ่ะ แล้วก็ไปสิบล้าน
อันเนี้ยมันจะมันมันจะวางไม่ได้เลยว่าใครจะได้มั่งนึกออกไหม มันอาจจะไม่ได้แก๊งใหญ่อาจจะไม่ได้เยอะอยู่เพราะว่า
อืม
มันไม่ได้อย่างอย่างที่เราถูกใจอ่ะอันเนี้ยมันจะตื่นเต้นแล้วมันก็สนุกสนุกคนดูด้วย ว่าตอนนั้นอ่ะมึงอ่ะโลภหรือเปล่าไอ้กูไอ้แก๊งนั้นโลภหรือเปล่า แต่ว่ากูว่าหน้างานอ่ะดีที่สุด ถ้ารู้สึกว่าตอนนั้นเราได้เงินน้อยอ่ะกูว่าก็ต้องก็ต้องก็ต้องเอาไว้ก่อนถูกป่ะสมมติถ้ามันมันมันตีสู้ธนาคารไม่ได้เลยอ่ะ ไม่ได้หลังๆยังไงก็ต้องเอาบ้านหลังเล็กไว้ก่อน อืม
แล้วเวลางัดบ้านยังงัดยังไงงัดเหมือนเดิมปะ
งัดเหมือนงัดไอ้นี่แหละเหมือนงัดอะไรวะ ละงัดร้านเลยเป็นงัด จกอะไรอย่างนั้นแหละ
อ๋องั้นถ้ามีแอบไปหลอยได้ปะเพื่อน
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
แอบหลอยงัดใครงัดได้ก็ได้เลยดิ
ก็ไปเอาไปเออไปปล้นเอาใช่
ค่าในก็ต้องเอามาปล้นอะนะ
ไม่ใช่ไม่ถึงไปปล้นธนาคารเอาไงไปไปอัดงัดธนาคารไง
อุ้ยกูว่ามันเป็นนัวกันข้างในอีกอะดิ อย่างนั้นอะถูกปะ
ใช่ ต้องต้องวางแผนดีๆอ่ะไอ้เหี้ยว่า ว่าร้านนี้แม่ง ทุกแพงสุดแต่มีคนมาเยอะหรือเปล่า
หลุยหลุย
เอ้ยเข้า
ทำไมหลุยไม่ฟังวะ
ไม่ทันนะไป ไม่ทันแล้วนะเร็วๆเลย
พี่พี่ไอตามีพี่ขายขาย
กูมีกูมีกูมี
เอ้ยคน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 ขายเลขขายทองกูไม่เจอแต่ถ้าคนขายเพื่อนมึงไปหาคอลินเฟิร์สดูอะ
เฮ้ยเพื่อนใจะเย็น เลขอะไร
ตูด
เลขอะไรนะ
เก้าสองเจ็ด
ตาจะหลับ บูบูเอากาแฟให้พี่เรื่องดิ กาแฟในตู้เย็นอะลืม มี
กูมีอันนี้อยู่นะเหล็กเหล็กกับทองอ่ะเดี๋ยวไปแพ็คให้อะ
พี่
เอารถจากผมผมมีรถอีสปอร์ต ผมขอใช้หาของก่อนผมขอหาของก่อน
อืม จะหลับ จะหลับบอกคนดู จะน็อกเอาวะเนี่ยผมอะ ไม่ไหวแล้วว่ะไหวมากสุดตีสองว่ะคนดู หลับเป็นตายอะผมเข้าไปนอนอะ
มาอย่ามืออย่ามือห้าสิบวิห้าสิบวิมามา
เล่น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 
โทษทีโทษที
สวยสนับ
ปืนอยู่ซ้าย
เพื่อนกันหน่อยเทียมรีเพื่อนกันหน่อย
ตาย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 ไม้ตายไม้ตาย
รีเพื่อนกันหน่อยเทียหน่อยปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบหน่อย
เฮ้ยระวังระวังระวัง
กันหน่อยกันหน่อย
เจ็บเจ็บเจ็บตัวนี้เจ็บจัดตาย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 
ชูเพื่อนหน่อยเอ็มดีชูเพื่อนหน่อยมีใครมีไอ้ชูเพื่อนหน่อย
ตายเปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
เอ้ยเปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีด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 เลยเปลี่ยนมีดเล่นเปลี่ยนมีดเล่นเลย
ที่เหลือชุบไม่ได้นะเอ
ชุบหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
พอแล้ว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 ไม่ต้องชุบแล้วจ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 บแล้ว
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเปิงเอดีพอแล้วพอแล้วไม่ต้องชุบแล้วนะไม่ต้องชุบแล้วไม่ต้องชุบแล้ว ไม่ต้องชีแล้วไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วใส่เปลือง
ได้ได้พี่
ไม่ต้องแล้วครับไม่ต้องแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว พอแล้วพอแล้วไม่ต้องชุบแล้ว ไม่ต้องชุบนะ ไม่ต้องชุบแล้ว
เอาเพื่อนไว้ตรงกลางหน่อยเพื่อนเรา
เอ้าใครไปเคหัว
ครับไป
เอาเพื่อนมาตรงกลางหน่อยเอาเพื่อนมา
ฆ่ากูอีกแล้ว
เสียตายป่ะฮัลโหลเสียเสียผมอยู่ไหนอะ
เป็นไรอ่ะมึงจ้องจะเลียอย่างเดียวเลยเนาะ
ไม่ได้เลียก็รับของให้เขาอยู่เป็นไร
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปรับ อี พี ให้เขาต่อเดี๋ยวพาเขาไปตีด้วย
ไม่พี่ให้พี่ให้มันทำพี่พี่ให้มันไปรับให้เขา
เออพี่ให้เขาไปแล้วนะสิบล้านอ่ะ
ไม่เป็นไรผมให้ใจเขาไปพาพาเขา
ไอ้โฮปอยู่ป่ะไอ้โฮปอ่ะ
รับของ
เงินไม่พอบอกผมเดี๋ยวผมออกให้สองเอ็ม
อยู่นี่ไอไอโฮปอยู่พี่ไอโฮปอยู่
ไอ้คนส่งแก๊งยังไง
ไอ้โฮปต้องคุยกับอีเมจนะคุยกับอีเมจนะ
พี่ครับ
คุยแค่เรื่องของพอนะไม่ต้องคุยเรื่องเรื่องอื่นไม่ต้องคุยนะ
โอ้โห
เมมเบอร์เขาพยายามว่าแฟนพี่เปาอ่ะเข้าใจยัง
เมมเบอร์แฟนผมพี่ได้ไหม
บัสบัส
เล่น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 
ครับ
พี่ฝากเช็คให้หน่อยนะ
เสียเป็นไรนะอะไรอีกเนาะนี่
บอลโดนบอลโดน
ไม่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 ใช่พี่
ย่าอยู่กับนม
เป็นไรพี่ชาย
อยู่กับคนดูนี่แหละสัญญาแล้วคือสัญญา